อลิสซง เบเกอร์นายทวารจอมหนึบของลิเวอร์พูลออกมายอมรับว่าเกมที่ช่วยทีมบุกชนะปารีส แซงต์ แชร์กแมง 1-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมนัดแรกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาอาจเป็นเกมที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา มือกาวแซมบ้าโชว์ฟอร์มสุดโหดเซฟไปถึง 10 ครั้งป้องกันไม่ให้เปแอสเชขึ้นนำก่อนที่ฮาวิเอลเลียตจะลงมาซัดประตูชัยช่วงท้ายเกม พาหงแดงกุมความได้เปรียบก่อนกลับไปเล่นที่แอนฟิลด์ในนัดสอง หลังเกมอลิสซงให้สัมภาษณ์แบบปลื้มสุดๆว่ามันอาจจะเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลยนะ ผู้จัดการทีมบอกกับพวกเราก่อนเกมว่ามันจะเป็นแมตช์ที่หนักและเราต้องพร้อมสู้สุดใจ เปแอสเชเป็นทีมที่มีคุณภาพมาก เราเปิดโอกาสให้พวกเขาหลายครั้งแต่สุดท้ายฮาวิก็ลงมายิงประตูชัยให้เรา มันเหลือเชื่อจริงๆเป็นค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ แน่นอนว่าเรารู้ดีถึงคุณภาพของเปแอสเช พวกเขาครองบอลได้ดีและสร้างโอกาสได้มากมาย แต่สุดท้ายเราก็มีความสุขที่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ อลิสซงฟอร์มโหดแบบนี้หงมีลุ้นเข้ารอบไหม แฟนๆคิดว่ายังไงกันบ้าง แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ